สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของกระผมจะมาทำการทดลองชุบโลหะด้วยทองแดงครับ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ครับ ผมละภาสิงห์เกศสุวรรณครับ
สวัสดีครับผมนายเจษฎากรเพียรทรัพย์ข้อมูลครับ
สวัสดีครับผมนายไม้ยาลุศรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิรายุไอ้ชัยครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรวัฒน์ Chenchop ครับ
แล้วเราจะมาเริ่มทำการทดลองณบัดนี้ครับ เชิญครับ
อย่างแรกครับก็
อุปกรณ์ที่เตรียมนะครับ
มี
น้ำกลั่นอย่างแรก หม้อแปลง บีเกอร์
สารละลาย copper ซัลเฟต
ขาดไม่ได้เลยครับอันนี้ copper sulfate
แล้วก็แผ่นทองแดง
ครับ
แล้วก็
ตะปูตะปูตะปูปูตะปูตะปู
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ
อย่างแรกครับ
เปิดฝาก่อน
เราจะนำสารละลาย copper sulfate ใส่ในบีเกอร์
ขั้นตอนนี้ห้ามทำนะครับ เพราะผมเกรียนอาจารย์นาที
แล้วเราก็จะใส่น้ำกลั่นลงไปนะครับ ครับผม แล้วก็จะคนที่มันละลายครับมันเป็นก้อนครับเหมือนการกินกาแฟครับ
มันไม่มาเลยมันไม่
โอเคครับเนี่ย
จริงๆไม่ต้องใช้
จริงๆครับต้องใช้แท่งคน แต่มันฉุกเฉินนะครับแท่งคนไม่มี
แบบปิดครับขั้นตอนต่อไปครับ เราจะนำเรียกว่าอะไร
สาย
ต่อกับขั้วแบตนะครับผม เราจะหนีบตะปูซึ่งเป็นโลหะไว้ที่ขั้วบวกนะครับ เพราะเราต้องการจะชุบตะปูให้เป็นตะปูชุบทองแดงครับ ครับ เยี่ยมครับ
ตะปูครับอยู่ที่ขั้วบวก
ใช่
ทองแดงอยู่ที่ขั้วลบครับ
ดูว่าขอขั้นตอน นี่ครับหลังจากนั้นเราก็จะจุ่มลงในสารละลายนะครับ
มันก็เข้าในตอน ไม่เข้า
แต่ก่อนจุ่มครับเสียบปลั๊กก่อน
เอาไม่เสร็จปั๊บจะเปิดได้ไง
น่าโอเค
โอเคครับในการจุ่ม
รอสักพักครับ
รอสักพักครับ
ทำไม
ทำไมไม่วิ่งวะ มันไม่วิ่งวะ
มันไปไหมเนี่ย เพิ่มไฟไหม
วางเลยก็ได้ วางไอ้เนี่ย
ทำไมไม่มาวะ
ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาในการรอนะครับ
เริ่มมาแล้ว
มันมาไหมวะ
มา
มา
เนี่ยเริ่มทองแดง ก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเล่นกันดิ
เขาไม่ให้สีกัน
มันตูดกันมันไฟช็อต
นี่นะครับ จะปิดก่อน
ก็คือ
ทองแดง โดน copper กัดแล้วก็วิ่งมานี่ที่นี่ครับ
มันคือการเคลื่อนย้ายอิเล็กตรอนครับ
มาหันกล้องให้ก่อน
อิเล็กโทรไลต์นั่นเอง
ครับ กลุ่มผมขอ จบการทดลองแค่นี้ครับ
นะครับ
ครับ
ครับก็นี่ก็เป็นการทดลองนะครับ การชุบ
เฮ้ยเพื่อนมัน
ตะปูด้วยสังกะสี ครับก็อย่างที่เห็น
เข้าไหมวะ
โอเค